สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน วันนี้เราได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทุกๆคนไปเรียนรู้ การฝึกอ่านท่องจำสระในภาษาไทย สระในภาษาไทยมี 21 รูป 32 เสียงค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาอ่านตามคุณครูทีละตัวนะคะ สระอะวิสัญชนี สระอาลากข้าง สระอิพิมพ์อิ สระอีฝนทอง สระอึหยดน้ำค้าง สระอือฟันหนู สระอุตีนเหยียด สระอูตีนคู เออะเอะสระเอะ เอสระเอ แออะแอะสระแอะ แอสระแอ โออะโอสระโอ โอสระโอ เออาอะอสระอ อสระอ หันอากาศวออัวสระอัว เออียออะเอียสระเอีย เออียอเอียสระเอีย เออือออะเอือสระเอือ เออืออเอือสระเอือ เอออะเอสระเอ เออเอสระเอ สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มาลาย เออาเอาสระเอา หรือ รือ ลึ ลือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวาค่ะ เด็กๆเก่งทุกๆคนเลยค่ะ คุณครูขอฝากเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านท่องจำสระทุกวันให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆอัดคลิปมาส่งคุณครูนะคะ คุณครูขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ Goodbye.